สวัสดีค่ะทุกคน ช่องยายบี้ Channel นะคะ ขโมยโทรศัพท์คุณยายมาแอบดู มาแอบดูสวนทางทิศเหนือนะคะ มาแอบดูคุณยายทำสวน โอ้ยเห็นอีหยังนั่น <laughs> นี่นะคะ แอบดูคุณยายนะคะ พูดนะ เห็นแล้วบ่ อันนี้คือ ผักชีลาว ผักชีลาว
ต้นต้นได้ใบงาม
อันนั้นคือผักกาด ผักกาดหิน นี่ผักชีจีน อันนี้ก็
งาม ไม่เห็นบ้านเพราะอันอันอันแน่นี่แล้วนี่
อันนี้คือฟืนขี้ดินแล้วก็ใส่ปูนขาวไว้นะคะ นี่ อันนี้ต้นบักฮุง นั่นกะเพราเด้อ อันนี้สวนทางนี้ ต่อไปจะพาไปเบิ่งสวนทางทิศตะวันออก นี่สองสวนนี่ก็อยู่ข้างเฮียนนี่แหละ อยู่คนละสวน <laughs> นี่ผักกาดหินตียายผักกาดหิน อันนั้นผัก ผักกาดใหญ่ผักกาดยักษ์ อันนี้ผักชี อันนั้นก็เก็บขายหลายหลายบาทแล้ว เมื่อทุนแล้ว ตัวนี้ก็เก็บขายหลายแหละผักผักกาด ผักกาดผักกวางตุ้งที่เขาเอิ้น อันนี้ อันนี้คือ เป็นจังสี่คือเหี่ยวเหี่ยว ตัดแล้วบ่ปรุง อีตูแหล่ อ่า มาแอบดู
เดี๋ยวถ้าปรุงตุ่มจะให้เยอะเลย
ไหน ไหนไหน โอ้ วันนี้จะมาตัดผักขายเหรอคะ อันนี้เบี้ยผักผักอีตู ผักอีตูเอ่อแบงลัก
อืม
นี่อันนี้ดำแล้ว นี่ผักชี
มันไม่ต้องมีที่จัด
โอ้บักบวบเบิ่งเห็นบักหน่วยบักบวบบ่นะ นี่ก็ป้าบักเขือป้าบักเขือบ่ได้รดน้ำแต่ว่าก็เกิดตลอด
เออ
บอกเทคนิคคุณผู้ชมแน่เฮ็ดจังไหนมันก็ยังเป็นดอก ต้องใส่พันธุ์แนวไหน
ขั้นออก
ผักกวางตุ้งดอก
อืม
หมูใหญ่หรือหมูน้อย
มือมือใหญ่เลย
หมูใหญ่ปลูกโดนไหม
บ่โดน สี่สิบวัน
โอเคตัด
สามสิบวัน
อันนี้ลูกค้าเขาสั่งเท่าใด
มันเบิดแล้ว ลูกค้าบ่เอาแล้ว
มันมันบ่งามตินี่ มันบ่งามจิเอาไปให้แม่ย่อยๆนี่ให้จักบาท
มันบ่ เออมันบ่งามแล้วสิตัดไปให้มันย่อยๆแล้ว
ให้เอาไปแจกเพื่อนบ้านนะ
เออ
บ่ได้เอาไปขายนะ
เพราะว่า นี่เดี๋ยวมันก็ยังถึงหมู
<laughs> เบิ่งบักพริก
หมูหน่อย
โอ้ยหยังปัว มาปลูกแซมกันสมปิเลยว่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งต้นบักพริกเออปลูกอยู่ในนานบักพริกนี่แหละแต่กี้มันเป็นนานบักพริกนะ
หมูใหม่
<laughs> เดี๋ยวเบิ่งปลูกแซมกัน
เห็นแม่ใหญ่เอาซื้อมามัน เหี่ยวก็ตั้งว่าต้มกิน เหี่ยวกับเหี่ยวบ่แซ่บเลย
โอ้เห็นแล้วเขาซื้อมาน่าสงสารแล้วจะเอาไปให้
มันก็ซื้อมากินหนาสงสารนี่ตัดไปให้เขา เก็บไปให้เรา มันเบิดแล้วขายได้หลายร้อยแล้ว อืมสองแปลงประมาณได้สี่ร้อย
เพิ่นเอาอีหยังนะไปขันน่ะผักกาดผักกาดตีนช้างติผักกาดใหญ่ติ
ก็ซื้อค่ะ
ไปคั่นส้มติ
ขั้นแล้วเออ
นั่นแหละไปถ่าย
ขั้นหมู่บ้าน
ไปถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่ง ชั่วโมงคุณยายได้พันสี่พันห้านี่แหละ คันครบสามพันก็สร้างรายได้ได้แล้วใกล้จะเต็มแล้ว ชั่วมือนี่กด YouTube มันบ่ยากแต่ว่าบ่มันลงคลิปลงให้แล้วแน่ ฝากเพื่อนๆแน่ฝากเพื่อนๆติดตาม ฝากเพื่อนๆติดตามเบิ่งคลิปให้แน่
เบิ่งคลิปให้เด้อเพื่อนๆเลย
ขาดอยู่เท่าใดพันห้า
ขาดอยู่พันหา แม่นบ่
แม่น
เบิ่งคลิปให้เด้อ
ยายบ่ฮู้ไลฟ์สดบ่เบิ่ง
ยายบ่ฮู้จักไลฟ์สด
<laughs> ยายลงคลิปอย่างเดียว
ยาย ยายตัดผักซุมื้อแต่ว่ายายบ่ฮู้จักไลฟ์สด
อาณาจักรของคุณยาย
หลายแต่มัน
อันนี้ของคุณตาแต่ว่าเฮาก็เก็บขายคือเอาแล้วบ่เบิ่งเอา เฮาก็บ่เบิ่งคือกันมันบ่ได้มีสายยางไปฮอดฮุดฮดน้ำก็เลยแบบว่าบ่สวยทางนี้ แต่ว่าก็บ่มากดอกว่ามันก็ได้กินเรื่อยๆอยู่
จังผุนบ้านบักบุ้งอีกบ้าน
โอ้ยหวานไปทั่วดุดไปพุ่นน่ะอันนั้นอันนั้นคืออะไร
ขะแยง
ผักขะแยงกับเผือกแล้วก็ <laughs> มีมะม่วงน้ำดอกไม้เป็นดอกเป็นอันเป็นดอกสุปีสุปีสอเดียวมันก็เป็น มันคูนคัก
มันดอกม่วงล่ะ
นั่นวะ มะม่วงน้ำดอกไม้ ของคนอื่นบ่ทันได้เป็นเลยต้นทนน้อยๆนี่ว่ะปีกายก็น้อยจังซี่ดิ ปีนี้ก็น้อย น้อยมางิกมางอกแต่ก็ได้เป็นดอกได้กินหน่วยได้ย้อน คูนคัก ดกดีคัก
ยายปลูกเองเอง
เออยายปลูกเองยายว่ะ ยายปลูกเองทุกอย่างนั่นแหละ
มันได้กับปลูกไม่จะหัวใหญ่ๆพูดหรอก
อันนั้นต้นบักม่วง สิได้กินบ่บูบักม่วงอกล่องเขาบ่ได้บ่ได้คูนคือบักม่วงน้ำดอกไม้เด้ อันนี้มันตอนแล้ววะมันค่อยจังเป็นดีแหมมันติดดีน้อยๆเป็นซุปีเด้ปีกายได้ช่อหนึ่งได้กินหน่วยหนึ่ง ต้นน้อยๆน่ะแหมต้นน้อยๆเคียงตุ้มม่องนี่แหมจังไหนได้กิน อันนี้เฮ็ดแบบนี้เด้อค่ะผักขะแยงเฮ็ดหน้าดำ เฮ็ดเป็นบวกอ้อเจาะซำนี่แหละได้กินได้ขายตลอดปีตลอดไป อันนี้คือมะม่วงน้ำดอกไม้ นี่มะม่วงลิ้นงูเห่านะคะโอ้ยเพิ่นก็นำมากล <laughs> เบิ่งกล นำมากลนำมากลอยู่ในป่าบักม่วงเดินอยู่หม่องไหนยายนำไปเบิดนำไปปลูกผัก อันนี้คือมะม่วง น้ำดอกไม้โอ้อิหยังเกาะมะม่วงอกล่องเขา รอรุ่นให้เป็นหน่วยก็สิบ่เป็นดอก แต่งามอยู่ปลูกได้ปีหนึ่งแล้ว ความสูงก็สูงเติบ อุ๊ปส์ อันนี้คือสิบ่ยังแท้เนาะนี่เนาะต้นม่วงๆนี่ มันอยู่ใน <laughs> มันบ่ได้สิอยู่ในนี่ดอก มันบ่ได้สิอยู่ในนานผักบุ้งดอก แต่ว่า ยายมานำ คน หนาน กลายเป็นว่าบักม่วงก็เลยมาอยู่กลางหนานผักบุ้งโอ้ยเหลียงคักโอ้ยขี้ลายแท้วะ เขียวเขียวอยู่ยามหน้าฝนมันนี่ใหม่เบิดละ บ่ยังอีกดอก อันนี้สิได้อยู่ อันนี้ นี่ก็สิได้อยู่ กำลังปลูก ได้ฝนหนึ่ง ขอให้มันรอดด้วยเถอะค่ะ ห่อนด้วยเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปเบิ่งสวน อีกสวนหนึ่ง <laughs> อีกสวนหนึ่งก็คือสวนเดียวนี่แหละนี่บ้าน สวนนั่นอยู่ทางเป็นออกบ้าน สวนนี้อยู่ทาง หลังบ้าน อยู่ใกล้ๆแต่ว่าเฮ็ดเป็นสองคลิป